เสร็จแล้วนุ่น อืม เออ ดูดิ
มันต้องมีสปอตไลท์เรือพวกเนี้ยถ้ามาหาพวกผู้ภัยอะไรเนี่ยต้องมีสปอตไลท์ ไม่มีสปอต
ตามหาเพื่อนใหญ่เลยครับ
ได้ยังไง
ตกหน้าบ้านฉันด้วยดิ เนี่ย
คนนี้เหรอเขาขับเรือ
เออเนี่ยตามหาเพื่อน
ไป
น่าจะไปบอก เดี๋ยวหาว่าเราไปเรียกเขา เนี่ยเขาขับมานะพอมาเนี่ยนะตะโกนเรียกเพื่อน
น่าจะผู้หญิงตก
น่าจะผู้หญิงชื่อผู้ น่าจะผู้หญิง เพื่อนตามหา
ตัวผู้น่าจะเป็นตัว
เหมือนเขาขับเรือมาครับแล้วเขาบอก เอ้ย โมหายไปไหนอะไรประมาณนี้ครับ
เขาเรียกโมโมโม
โมโมผมก็ถามเป็นไรครับพี่เขาบอกคนตกน้ำครับมีคนตกน้ำผมก็ขับเรือวนไปหาอะไรมา
ผมถามว่าผมมีเรือไหมเขาตะโกนถาม
เขาถามว่าอะไรนะ
เขาตะโกนถามว่าอะไรอ่ะ
มีเรือไหม
มีเรือไหมขับมาช่วยพวกพี่หาอะไรกันหน่อย
ตอนนั้นเรือนั่นมีลำเดียวถูกไหม
ลำเดียวมีผู้ชายสามหญิงสามแต่ตกไปคนนึงน่าจะเหลือผู้หญิงสอง
อ๋อ
ชายสามหญิงสามนะ
คือเขาวนหาอยู่นานไหมครับ
ก็นานอยู่เหมือนกันครึ่งชั่วโมงครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ผมบอกว่าน้ำไหลทางขวาแต่เขาไปหาทาง
ช่วงที่เขาตกลงไปเราได้ยินเสียงแบบตูมเสียงอะไรไหม
ไม่ได้ยินครับ เรือมันดังครับมันเลยเขาไม่เลยไม่ได้ยินมาตรงโซนนู้นนะครับเลยไฟ
ตรงข้ามกับไฟฝั่งนี้
ตรงนั้น
เขาเพิ่งสังเกตด้วยครับเขาเลยแบบ
แล้วเขามารู้ตรงไหนที่เราเห็นเขาแล้วอ่ะตรงนั้นเหรอ
ผมมานั่งอยู่เขาก็เดินมาผมก็คิดว่าเอ้ยเขาขับเรือมาผมก็คิดว่าเอ้ยอะไรวะ
ช่วยอะไรพี่
เฮ้ย ช่วงนี้พี่
มันก็จะง่ายต่อการหานะครับ
พอแล้วพอแล้ว
ที่เขาจมเขาตกตรงไหน
ช่วงกลางตรงนี้พี่
กลางแม่น้ำเลยเหรอ
กลางแม่น้ำเลยโอ้ครั้งสุดท้ายที่เห็นเขาจมเนี่ย
กลางแม่น้ำเลย คือกลางแม่น้ำ
แนวเรือวิ่งนี่ไหมครับ
ตรงกลางระหว่างเรือกำลังวิ่งอยู่ ยังมาไม่ถึง
มาไม่ถึงเรือคือไงครับข้างนอกหรือฝั่งนี้ จะดึงไป
กำลังออกค้นหาแตงโมอยู่นะฮะตอนนี้ ตี 2กว่าแล้ว ใครนะที่บ้านเรือนอยู่ริมน้ำแล้วก็ ช่วยเหลือ โมไว้นะฮะก็ แจ้งมาด่วนเลยนะฮะ จะได้ ย่นระยะในการช่วยออกตามหาโมกัน ได้ดีขึ้นนะฮะโมอาจจะ ว่ายไปแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากบ้านใดบ้านหนึ่ง ก็แจ้งมา ได้เลยนะฮะแจ้งมาด่วนเลยนะฮะตอนนี้เลยนะครับ ในเพจพี่เปิ้ลนาครหรือใน สื่อไหนก็ได้นะฮะช่องไหนก็ได้นะฮะเพราะทุกคนตอนนี้กำลังช่วยกัน ตามหาอยู่ฮะตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะแต่คิดว่าโม อาจจะได้รับความช่วยเหลือจาก ที่ใดที่หนึ่งสักแห่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะหาต่อนะครับ